อย่าลืมกด like กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile ของนี่เลยครับผม ชิรายุกิครับของมุราคุโมะเนาะเป็นสายใหม่ที่ออกมาใน My Turn ชุดล่าสุดนะครับผมเป็น ตัวหน้า van หลักของสายชิรายุกินะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากเกรดศูนย์ ก็จะใช้เป็นตัวเริ่มปกตินะครับ อะไรก็ได้แหละ ก็คือมี text ride จั่วนะครับ แล้วก็ ลงเลยครับจั่วหนึ่งแล้วก็หยิบ quick shield ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่านะครับผม trigger ครับก็จะเป็น คีหกครับ แล้วก็ดอหก แล้วก็ฮิวสี่ใบนะครับผม เนื่องด้วยชิรายุกินะครับ จะไม่ใส่ front เพราะว่าการหักพลังของชิรายุกินะครับผมมันแทบเท่ากับ front หนึ่งหนึ่งใบแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเออใส่คีเพื่อดัน dam เลยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับผม ส่วนที่ใส่ดอมาก็เพราะว่า deck มันต้องหาของเล่นนิดนึงเนาะเติมมือก็ใส่ดอเพิ่มไป โอเคประมาณนี้ ต่อไปเป็นเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว My Turn ใหม่นะ ใบแรกนะครับ อย่าง ซาซามิยุกินะครับผมสี่ใบ ตัวนี้มี skill สอง skill ครับ มี skill ในช่อง van เมื่อลงสนามครับ เปิดเจ็ดหยิบชิรายุกิไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับผม แล้วก็สับกอง แล้วก็ช่อง rear once per turn ครับ เมื่อชิรายุกิของคุณลงช่อง vanguard soul charge หนึ่งใบ อ่า อันนี้สามารถนะครับเลือกไม่ทำได้นะ แต่ว่าได้แค่ครั้งเดียว ต่อไปก็จะเป็นตัวของเปิดห้าหาสามพี่ว่าใส่สามใบ ก็มี skill อันวนนะคือ ถ้าเห็นชื่อเหมือนในสนามบวกห้าพันแล้วก็ลงมาจากมือเปิดห้าหาสามถ้าหยิบขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งนะครับผม ต่อไปเป็นตัวของ Lady Madam สี่ใบ ตัวนี้บอกว่า เมื่อเห็นตัวไหนก็ได้ตีไม่ฮิตเอาเข้า soul แล้วก็หยิบชิรายุกิจาก drop zone ขึ้นมือได้ ก็เป็นตัววนชิราขึ้นมือมาเพื่อ ride ใหม่ได้เถิดนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นตัวของคาโดสกุนะครับสองใบ ตัวนี้นะครับไม่ค่อยมีคนใส่กันเนาะแต่ว่าพี่ว่าใส่มา skill ของมันนะครับบอกว่าเมื่อจบ battle ที่มัน boost ให้กับ rear guard เกรดสองหรือสูงกว่า จ่ายหนึ่ง counter blast นะครับ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ จะสามารถ call การ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดที่ boost ให้ครับจากกองการ์ดลงมาในช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ได้นั่นเอง ก็มันจะมี combo เล็กๆน้อยๆสำหรับตัวนี้เนาะยังไงเดี๋ยวเราไปดูในช่วง อ่า ช่วง สอนเล่นนะครับ ต่อไปช่วงต่อไปเกรดสองเกรดสองก็ My Turn ใหม่นะครับผมอย่างตัวของ ซึราระฮิเมะนะครับผมอันนี้สี่ใบ ตัวนี้มี skill ช่อง van เช่นกันครับ บอกว่า เมื่อลงสนามครับผม คุณสามารถ call การ์ดที่มีชื่อชิรายุกิในชื่อไม่เกินหนึ่งใบจากมือนะครับ ลง rear guard ถ้า call นะครับผมเมื่อจบ turn นำ rear guard ที่ถูก call นะครับกลับขึ้นมือ จากนั้นถ้ามี soul หนึ่งใบหรือน้อยกว่าคือ soul charge หนึ่ง ก็คือเราสามารถที่จะ ride คนนี้ปุ๊บ จากนั้นเราสามารถ call ชิราจากมือนะครับ เพื่อหักอีกฝ่าย ห้าพัน ได้ จากนั้นเมื่อจบ turn เนี่ย เวลาเรามีศูนย์หนึ่งใน soul ใช่ไหมฮะ จบ turn มันมันจะเหลือ soul ศูนย์ทีนี้พอชิราขึ้นมือปุ๊บ เราก็สามารถ soul charge หนึ่งได้นั่นเอง เพื่อเติม soul พอ ride ชิรา turn หน้ามาก็สามารถ soul สองได้อีกนะครับผม แล้วก็มี skill หนึ่งครับบอกว่าเมื่อจบ turn นะครับผม ถ้า vanguard คุณมีชื่อยูกิในชื่อการ์ดนะครับนำเข้า soul แล้วก็นำ normal unit หนึ่งใบในช่อง rear guard นะครับกลับขึ้นมือนะครับผม <coughs> ต่อไปนะครับเป็นจาโคสึเกิลสี่ใบ อันนี้ช่อง rear ครับเมื่อตีไม่ฮิตเปิดเจ็ดหยิบชิรายุกิไม่เกินสองใบจากที่เจอนะครับ อ่ามาแสดงจากนั้นนำหนึ่งใบขึ้นมืออีกหนึ่งใบเอาลง drop zone นะครับ แต่ถ้าไม่หยิบก็คือ soul charge หนึ่งนะครับผม อ่าซึ่ง skill ตัวนี้เป็น skill บังคับทำเนาะถ้าไม่ฮิตก็คือบังคับทำเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของอาวาสึสี่ใบ อันนี้บอกว่าลงสนามเอาการ์ดหนึ่งใบจากกองนะครับ ลง drop zone แล้วก็มันจะได้ชื่อเหมือนกันใบนั้นจะจบ turn นะครับ เอาไว้โม่ชิรายุกิลงไปเพื่อเก็บชิรายุกิขึ้นมือได้ แล้วก็ได้ชื่อด้วยนะครับ ใส่ไว้ทั้งหมดเท่านี้เลยสิบสองใบ ต่อไปเกรดสามครับ ก็จะใส่ชิรายุกิตัว my turn นั่นแหละใหม่ๆนะครับผมสี่ใบ ตัวนี้นะครับมี skill ในช่องกองการ์ดกับ drop zone นะครับผมการ์ดใบนี้นะครับจะนับชื่อเป็นชิรายุกิใบนี้นั่นเองใส่สี่เหมือนกัน แล้วก็อีก skill หนึ่งครับในช่องการ์ดเมื่อเข้าช่องการ์ดครับผม soul blast สองเลือก unit หนึ่งใบนะครับ บวกอ่าไม่ใช่บวก ลบสามหมื่นจนจบ battle นะครับผม ก็คือจะไม่ลบจนจบ turn เหมือนตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะลบจนจบ battle อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็มี skill หนึ่งครับ auto มาช่อง van rear once per turn เมื่อ unit ของคุณโจมตีไม่ฮิตนะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็นชื่อเรากิในชื่อการ์ดนะครับผม counter blast หนึ่งครับ อ่าเลือกแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ ลบหนึ่งหมื่นครับ จากนั้นลบหนึ่งหมื่นจนจบ turn นะ อันนี้จนจบ turn จากนั้นถ้ามันอยู่ช่อง van นะครับ สามารถ call ชิรายุกิจาก drop zone ลง rear guard ที่ไม่มี unit ได้นั่นเอง ก็คือ deck นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเล่นแบบพวกที่ไม่มี unit อยู่บนช่องนะ เพราะว่าจะชุบอย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็ชิรายุกิใบนี้เนาะ อันนี้ลง van rear ครับ ลง van rear guard สามช่อง soul blast สองใบครับ เลือกแถวหน้าของฝ่ายตรงข้ามที่เป็น unit ไม่เกินสามใบ หักห้าพันแต่ว่าถ้ามันลงในช่อง van หรือช่องการ์ดจะลบหนึ่งหมื่นแทนห้าพันนะครับ แล้วก็เมื่อในช่อง van เมื่อมันตีไม่ฮิตหยิบชิรายุกิจาก drop zone ขึ้นมือได้นะครับผม ใส่ไว้เท่านี้เลยแปดใบ แล้วก็ทุกครั้งที่เราจะเล่นนะครับ ก็ต้องมี Gift Accel เนาะซึ่ง deck นี้ก็จะเล่นเป็น Accel สองนะครับผม แล้วก็ Quick Shield นะครับ อย่าลืมด้วยนะโอเค ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้นะครับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผมพี่ว่าจะเซตมือไว้ห้าใบนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่นเนาะเดี๋ยวเราสับกองกันก่อน อ่า ชึบ ชึบ โอเค ได้ชื่อยูกินะครับอ่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังก็ได้แต่ว่า ส่วนตัวแล้ว skill มันไม่ติดว่าอีกฝ่ายต้องเป็นเกรดสามเนาะเพราะฉะนั้น deck มันควรจะเริ่มก่อนที่จะเก่งมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาสาธิตการเริ่มก่อนกันเริ่มจั่วครับ เราก็ ride ครับผมเป็นตัวของตัวนี้เลยซาเรเมยุกินะครับผม แล้วก็ตัวเริ่มครับตัวหนึ่งใบแล้วก็ skill ครับมาลง vanguard เปิดเจ็ด สี่ ห้าหก เจ็ดอ่าจะเชื่อยุกินะครับเอาขึ้นมาได้เลย ขึ้นกองครับโอเค จากนั้นครับเราก็จบ turn เนาะจบ turn เราก็เจ็ด damage ครับผมอ่ะ draw trigger ครับพลัง vanguard จั่วหนึ่งใบ เริ่มของเราเข้าจั่วอีกหนึ่งใบ เราก็ ride ครับเป็นตัวของซึราระฮิเมะนะครับผมแล้วก็มี skill ครับ เอาชิราจากมือลง rear guard ได้เราก็ลงไปเลยฮะ จากนั้นใช้ skill ของชิรายุกิครับจ่ายสอง soul blast หักห้าพัน จากนั้นก็ อ่าตอนนั้นเราสามารถเราจริงๆถ้าเราจะปัดไว้ลงคนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวพี่มองว่าลงคนนี้ครับนี่เลย เอาวาสึครับแล้วก็ เอาชิรายุกิจาก drop zone นะครับผม ลงอาจากกองลง drop zone นะครับ อ่า ก็ แล้วก็ตัดครึ่งออกเอาลง drop zone ครับผมจากนั้นเอาวาสึได้ชื่อชิรายุกิซึ่งไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าเราจะเล่นเจ้านี่เลยครับอย่างเลดี้มาดาม อ่าต่อบูทกันอะไรครับ โอเค นี่เราก็ตีครับผมเอาวันตีก่อนก็ได้ครับเพราะว่า deck เมื่อกี้ฝ่ายหักห้าพันเนาะยืมแปดพันเหลือสามพันเอง ได้เช็คไม่มีอะไรครับ ชิราตีครับแล้วก็คนนี้ตีในกรณีที่มันเลนไหนไม่ฮิตเราสามารถเอาเข้า soul นะครับแล้วก็ หยิบชิรายุกิจาก drop zone ขึ้นมือได้นี่คือเหตุผลที่เราใส่อาวาสึลงมาโม่นะครับผม จากนั้นครับจบ turn นำ rear guard ที่ ถูก call ขึ้นมือครับแล้วก็ ถ้ามี soul หนึ่งวันหรือต่ำกว่าครับ เราสามารถ soul charge หนึ่งได้ซึ่ง soul เรามีอยู่แค่หนึ่งก็ชาร์จพอดีครับชาร์จเลย ทีนี้ก็จบ turn ครับผม turn ต่อไปเราก็รับ damage ครับเอื้อ การ์ดหน่อยครับชึบ เริ่ม turn เราครับเราก็ stand and draw เราก็ ride ชิยากิตัวนี้เลย Accel สองครับผม จั่วหนึ่งใบ จากนั้นครับเราสามารถเล่น คนนี้ได้นะครับ เมื่อจบ turn เนาะเราหยิบ normal unit ขึ้นมือได้นะครับรวมถึงเราสามารถเล่นการ์ดใบอื่นได้ นะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นเราอาจจะ ลงคนนี้ฮะ <coughs> เดี๋ยวเราก็ลงชิยากิครับผม จ่ายสอง soul blast ครับหักห้าพันตอนนี้เหลือ soul เดียวแล้วใช้อะไรไม่ได้แล้ว ก็ ลงครับ ชึบ ถ้าถ้าเราจะเล่นตัวนี้จริงๆนะเราก็ลงทับก็ได้แต่ว่าพี่บอกว่าไม่ต้องลงทับดีกว่านะครับอย่าเพิ่งปั่น wave ใน turn นี้เนาะไม่ต้องรีบนะครับผม ค่อยๆเล่นนะเพราะว่าลบไอ้ฝ่ายหมื่นอ่าตอนนี้ลบไอ้ฝ่ายลบห้าพันเหลือแค่ห้าพันเท่านั้น อ่าเอา van ตีเลย ถ้าไม่ hit จะมี skill นะครับเนื่องจาก van บอกว่าเห็น unit ตัวไหนก็ได้ไม่ hit counter blast หนึ่งก็จะลบหนึ่งหมื่นได้จะบินได้ draw trigger จนหนึ่งใบครับพลังให้ชิราข้างนี้ก็ได้ แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ตีต่อไปครับตี ถ้าไม่ฮิตครับจ่ายหนึ่งบาทลบหนึ่งหมื่น ตีครับจากนั้นจบ turn ครับผมตัวนี้บอกว่าอะไร ไม่จบ turn ถ้ามาติเชลกินำเข้า soul ครับนำ normal unit หนึ่งใบกลับขึ้นมือ อ่ะเราก็หยิบเอาวาสึขึ้นมือครับ ถามว่าทำไมเอาวาสึนะครับเพราะเอาวาสึนะครับสามารถโมเชลกิลง drop zone ได้นั่นเอง อันนี้ soul เรามีสองใบแล้ว โอเคถ้า soul เรามีสองใบเนี่ยเวลาช่วงขารับนะครับเราสามารถใช้สองใบนี้ได้ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเช่นอ่ะเราเอาชิราไปกาดครับ จากสอง soul blast ชิง แล้วก็หักอีกฝ่ายหนึ่งหมื่นแล้วก็บาหมื่นห้าเพิ่มนะครับผม อ่ะมา damage ครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับแล้วก็ พี จี ทิ้ง draw trigger นะครับผม อ่ะเรามาเริ่มเรากันดีกว่า เริ่มมาแล้วครับ stand and draw ride ชิรากิครับ Accel สองจนหนึ่งใบ ทีนี้เราก็จะไม่ตั้งบอร์ดให้เต็มนะครับเนื่องจากว่าเราใช้คนนี้เนาะเป็นช็อตเซอร์ไพรส์นะครับผม อ่ะเราก็ลงอวาสึครับ อวาสึโม่นะครับโมชิราลงไปเลย นี่ครับตอนนี้เราส่งไม่พอนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้วิธีการคือเอา Lady Madam ไปอยู่ข้างหน้านะครับเพื่อตี <coughs> ทีนี้ถามว่าทำไมเอา Lady Madam อยู่ข้างหน้าได้ ก็เราต้องการที่จะตีไม่ฮิตนะครับเพื่อเอา Lady Madam เข้า soul นั่นเองแต่ว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย Lady Madam อยู่แล้วเราก็เอาคนนี้ออกปกตินะครับผมถ้าไม่ฮิตก็เอาเข้า soul เราก็หยิบชิราขึ้นมือนะครับ แล้วก็จ่ายหนึ่งบาทครับ ของคนนี้ หัก power หนึ่งหมื่นแล้วก็ ขอฮิโรกิจาก drop zone จ่ายสอง soul blast ครับหักอีกห้าพันเป็นลบหมื่นห้า คนนี้นะครับจะใช้ในกรณีที่เราเอา Lady Madam ไปอยู่ที่ Accel นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังจะไม่ได้ใช้อะไรนะครับแล้วก็ตีสองได้เช็คไม่มี ไม่มีครับ แล้วก็ตี ตี ตีอย่างนี้นะครับ deck มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับคือหักพลังแล้วก็ตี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 ไปเรื่อยๆนะครับผม จบ turn คนนี้ก็จะเข้า soul ครับแล้วก็เอาชิราอ่าไม่ใช่เอาชิราเอา normal ขึ้นมือได้เอาวาสึขึ้นมือเหมือนเดิม แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ส่วนตัวนะครับพี่ว่ามองว่า deck นี้นะครับเป็น deck ที่มี อ่ากิมมิคค่อนข้างน่าสนใจนะกับการหักพลังฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็เป็น deck Accel ด้วยแล้วก็วนพวกนี้มาใช้ได้เรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็น deck ที่เป็น deck หนึ่งเลยที่น่าจับตามองมากเลยนะครับว่าอาจจะเก่งอาจจะโผล่ในงานแข่งเยอะมากเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป Deck Profile มุราคุโมะสายเชียร์กินะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย